สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ เจ้าตัวโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ นะครับ จี เอฟ เจ็ดหก นะครับ หลังจากที่ เอ็ม เอส ไอ นะครับปรับสเปคนะครับกับราคาเนี่ยให้เหมาะสมกับเหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยที่รู้กันอยู่นะครับ มีราคาที่แพงกว่าแบรนด์อื่นนะครับ ทั้งๆที่สเปคเนี่ยก็พอๆกันนะครับ แต่คุณภาพวัสดุนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยมีความมันดีกว่านะครับ มีความพรีเมียมกว่านะครับ มันก็เลยแพงกว่า แต่ตอนเนี้ยหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อก็สู้กันเรื่องราคานะครับ เป็นส่วนใหญ่ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก็ปรับราคานะครับ ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ กับราคาที่มันเท่าๆกับแบรนด์อื่นนะครับ เมื่อราคามันตกลงมาเท่าๆกับแบรนด์อื่นแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะราคาก็ไม่ได้ห่างจากแบรนด์อื่นอ่าเลยนะครับ อาจจะอาจจะมีความแพงอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ในสเปคที่เท่าๆกันนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องมานะครับ เดี๋ยวแกะแบบไม่ตัดคลิปเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ยาวๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ ทั่วไปนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าซื้อช่วงเทศกาลส่วนลดนะครับ ก็จะได้ส่วนลดที่ถูกหน่อยนะครับ โอเค ออกมาแล้วครับ นี่เดี๋ยวสิ่งแรกออกมาก็คือกระเป๋านะครับ กระเป๋า เอ็ม เอส ไอ นะครับ เพราะว่าทำไมเลือก เอ็ม เอส ไอ นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนอื่นๆ แบรนด์อื่นๆเนี่ย มันจะเป็น สิบหก นิ้ว เช่นของ เอช พี อย่างเงี้ย ถ้าเลยจาก สิบห้า นิ้วเนี่ย มันเป็น สิบหก นิ้วนะผมว่า สิบห้าจุดหก กับ สิบหก นิ้วมันไม่ได้ต่างกันอะเท่าไหร่นะครับ ซื้อ สิบเจ็ด นิ้วเลยดีกว่า มีอะไรอีกหรือเปล่าวะ ก็เป็นตัวเครื่องแล้วเดี๋ยวใบเสร็จอะไรค่อยว่ากันนะครับตัวเครื่องนี่กล่องของเขาอ่ะเอากล้องลงหน่อย นี่กล่องเขา โอเคนะครับจะเปิดกล่องมานะครับ นี่ก็มีสายชาร์จมีอะแดปเตอร์นะครับสายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ สมุดคู่มือนะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจนะครับ เอ็ม เอส ไอ เดี๋ยว ถ้ามี เวลานะแต่ผมจะทำคลิปเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ASUS TUF แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ใน Acer Nitro แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เพราะว่าผมมี ทั้ง Acer Nitro แล้วก็ ASUS TUF นะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่จริงผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ระหว่าง ASUS TUF แล้วก็ Acer Nitro นะครับ ความแตกต่างของเขามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค ตัวเครื่อง นะครับ นี่โอ้โห หนักไหมเหรอผมว่า มันก็ไม่ได้หนักจากตัวสิบห้า ไม่ได้หนักเท่ากับมากกว่าตัวสิบห้านิ้วเท่าไหร่นะ ผมถือบ่อยอะประจำนะฮะถือไปประชุมถือไปทำงาน ก็หนักกว่านิดเดียว นี่เปิดออกมาเห็นไหมครับ ตัวเครื่อง ไว้วันนี้แล้วกัน โลโก้นะมันไม่ใช่แบบมีไฟนะ เพราะว่ามันเป็น จี เอฟ เจ็ดหก นะรหัส จี เอฟ ธรรมดา นี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ให้ติดผมติดฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะครับ ขึ้นมานี่แบบ ซื้อมาติดฟิล์มกันรอยเลยนี่ หน้าจอ เดี๋ยวผมเอามาเทียบดีกว่า เอามาเทียบนิดนึง เทียบกับ ตัวทับแล้วกัน เพราะว่าตัว เอ้ยตัวในโตในตัวเพราะว่าตัวทับอยู่ที่ทำงานนะ ดู นะครับ ห่างกันนิดเดียว อ่ะ ให้เทียบนะครับ นี่ หน้าจอโคตรลายเลย นะ ความหนักเนี่ยอืม เดี๋ยวค่อยค่อยทำรีวิวเทียบให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้ก็ให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะเป็นสิบ สิบ สิบสอง คอ นะสิบสอง คอ ยี่สิบ เทปนะ ก็มีพอร์ตนะ อ๋อนะ นะอยู่ตรงนี้นะพอร์ต โอเคเดี๋ยวค่อยรีวิว เต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ กับเจ้าตัว เอ เอส ไอ นะครับ